มันเพิ่มลูกเล่นให้กับการจัดไฟ วันนี้เราเบื่อแบบนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนลวดลายผ่านแผ่นโกโบได้แถมยังเล่นการคัดแสงได้อีก แล้วก็มีเจลสีอีกห้าสีอ่ะ มันก็สามารถทำได้หลายแบบมาก มันสามารถเอาไปส่องเพชรได้ มันจะตอบโจทย์มาก ใช้งานผ่านแอปของเขาได้นะครับ จะมีโหมดเอฟเฟกต์ที่สามารถปรับได้ถึง สิบสอง เอฟเฟกต์ creator ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ สวัสดีครับ ผมไอจาก AiMan Studio ในคลิปนี้ไอจะมารีวิว projector lens หรือ Spotlight จากแบรนด์ ZSYB ซึ่งเป็นไฟที่สามารถสร้างลวดลายและแสงเงาเป็นรูปต่างๆได้ ในชุดเดียวที่เป็นทั้งไฟและ Light Modifier ในตัว ถ้าพูดถึงแต่ก่อนถ้าเราต้องการสร้างแสงเงาแบบนี้เนี่ย เราจะต้องมีทั้งไฟและ Light Modifier แยกจากกันเป็น สองชิ้น และ Light Modifier ตัวเดียวเนี่ยก็มีราคาหลักหมื่นกว่าบาทแล้ว แต่ชุดนี้เนี่ยในราคาครึ่งหมื่นได้ทั้งไฟและตัวแปลงแสงในตัว แถมยังสามารถเอาไปใช้นอกสถานที่ได้ด้วย เพราะมีแบตในตัว มีฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆที่มากมาย ให้เราสามารถจัดแสงตกแต่ง background ได้ตามที่เราต้องการ ให้ฉากหลังของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อ เหมือนกับฉากฉากนี้เองก็ได้ใช้ตัวโปรเจคเตอร์ เอส ยี่สิบ ตัวนี้ในการจัดฉากได้ถึง สอง ตัวนะครับ เป็นรูปหน้าต่างกับริ้วแสงอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งมากเป็นไอเทมต้องมีนะครับสำหรับใครที่ชอบจัดไฟ เดี๋ยวไอจะมารีวิวให้อย่างละเอียดในคลิปนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานและการประยุกต์ใช้ไอเดียต่างๆในคลิปนี้เดี๋ยวไอจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าแกะกล่องออกมาแล้วได้อุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูพร้อมๆกันครับ นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะมีคู่มือนะ แล้วก็มีตัว projector lens นะครับ รูปทรงกระบอก มีขนาดประมาณนี้ แล้วก็จะมีกล่องพลาสติกอยู่ สอง กล่องนะครับ กล่องที่หนึ่งบรรจุแผ่นโลหะแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สิบห้า แผ่น หรือที่เรียกว่าแผ่นโกโบนั่นเอง ตัวนี้ทำหน้าที่ในการสร้างแสงเงาเป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้เสียบไปในตัวไฟเนี่ยกั้นระหว่างแสงนะครับ เพื่อให้เกิดเงา แล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยจะบรรจุแผ่นเจลสีนะครับ เป็นฟิลเตอร์ เพื่อเปลี่ยนสีของแสงเนี่ยให้เป็นสีต่างๆ มีทั้งหมด ห้า สี สีฟ้า สีเหลือง สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีแดง แล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยอาจจะต้องใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวครอบฟิลเตอร์ ซึ่งเราจะนำตัวฟิลเตอร์เนี่ยมาใส่ที่ตัวครอบแล้วก็สวมไว้ด้านหน้าของไฟ และชิ้นสุดท้ายครับก็คือสาย Type C to Type C นะครับสำหรับใช้ชาร์จตัวโปรเจคเตอร์ เอส ยี่สิบ ตัวนี้ครับ ในการใช้งานเขาก็จะมีแบตในตัวนะ สามารถพกออกไปใช้ด้านนอกได้เลย แต่ถ้าเราต้องการใช้แบบนานต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถนำ power bank มาเสียบได้ครับ Material ภายนอกของเขาส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยโลหะผสมกับพลาสติกในบางจุดนะครับ มีน้ำหนักรวมๆประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถือว่าไม่หนักนะครับ พกไปใช้งานได้สะดวก ที่ด้านใต้ของเขาจะมีรูสกรูหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ให้สามารถต่อกับขาตั้งหรือตัวยึดตัวแปลงต่างๆได้ เช่น Magic Arm แบบนี้ หรือว่า clamp ที่เป็นลักษณะต่างๆเนี่ยสามารถนำมาต่อแล้วก็ยึดติดกับอุปกรณ์ชั้นวางของหรือโต๊ะแบบนี้เนี่ยก็สามารถยึดได้ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไอจะขอติดกับขาตั้ง mini tripod ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์แล้วก็สะดวกมากๆ หรือเอาไปต่อกับขาตั้งไฟก็ได้เหมือนกันนะ เพราะที่หัวขาตั้งไฟก็เป็นสกรูหนึ่งส่วนสี่เหมือนกัน อยากจะปรับองศาก็ปรับที่หัวบอลตรงนี้ได้เลย วิธีเปิดใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่หมุน dimmer ข้างหลังตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดออกมาได้แล้ว แต่อย่าลืมเปิดฝาเลนส์ของเขาด้วยนะครับ เหมือนกับเปิดเลนส์กล้องเลย แล้วเราเนี่ยก็สามารถปรับแผ่นคัดแสงที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ได้นะครับ เพื่อปรับแต่งแสงให้เป็นรูปทรงต่างๆได้สามารถหุบได้จากสี่ด้านนะครับ เหมือนกับแสงเนี่ยลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา แล้วก็สามารถปรับความเฉียงได้อีกนะครับ ตรงนี้ทำให้เราสามารถปรับรูปทรงของแสงได้อิสระมากๆเลยครับ ส่วนการสร้างลวดลายหรือเงาต่างๆเนี่ยก็ให้เราใช้ตัวแผ่นโกโบที่เป็นแผ่นโลหะแบบนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่ด้ามแผ่นคัดแสงนะครับ จะมีด้านหนึ่งที่มีสัญลักษณ์บอกว่าให้ใส่แผ่นโกโบด้านนั้น จะต้องสังเกตสัญลักษณ์ดีๆ วิธีใส่เนี่ยก็ต้องใส่ให้ถูกต้องด้วย ให้เสียบเข้าไปที่ช่องเดียวกันกับแผ่นคัดแสงนะครับ แต่จะต้องเสียบจากด้านหลังเท่านั้น อย่าไปฝืนเสียบจากด้านหน้านะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยเสียหายได้ เราเสียบลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แทรกลงไปจนกว่าปุ่มกลมๆของแผ่นคัดแสงเนี่ยจะลงไปในร่องของแผ่นโกโบครับ จากนั้นก็ดันกดลงไปให้สุดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้แสงที่มีลวดลายตามแผ่นโกโบที่เราเลือกมาครับ จากนั้นเราก็สามารถปรับโฟกัสความคมหรือความฟุ้งของแสงได้ตามที่เราต้องการเลยว่าอยากจะให้มันเบลอหรือจะให้มีความคมแข็งแบบนี้ ถ้าเราเอาแผ่นโกโบออกอย่างนี้ เราก็ดึงออกมาจากทางเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงกลมๆ ตรงนี้แหละที่เรียกว่า Spotlight ขอบแสงจะมีความคมชัดชัดเจน แต่ถ้าเราอยากจะให้ฟุ้งกระจายเนี่ยก็สามารถปรับโฟกัสได้เช่นกัน เหมือนกับปรับตอนที่ใส่แผ่นโกโบเลย ลองเปลี่ยนเป็นอีกลายหนึ่งดูนะครับ ถ้าเป็นองศาแบบนี้แล้วเราไม่ชอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับนี่หมุนที่ด้านหน้าได้เลยปรับองศา แล้วถ้าอยากให้ลวดลายตรงเนี้ยใหญ่ขึ้น ก็ให้เราทำการขยับไฟถอยออกไปให้ห่างจากฉากเท่านั้นนะครับ จะทำให้เงาที่ตกกระทบเนี่ยใหญ่ขึ้น ตรงกันข้ามกันถ้าขยับเข้าไปใกล้ๆฉากเนี่ยแสงเงาก็จะเล็กลง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขยายแสงเงาให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะครับ จะต้องขยับไฟเท่านั้น จะไม่มีตัวปรับขนาดที่เลนส์ตรงนี้นะครับ อีกอย่างที่ไฟตัวนี้ทำได้เนี่ยก็คือสามารถปรับความสว่างและอุณหภูมิแสงได้ ถ้าเราต้องการลดความสว่างเนี่ยก็สามารถปรับหมุนที่ dimmer ตรงนี้ได้เลย จะมีหน้าจอบอกตัวเลขชัดเจนว่าเปิดความสว่างอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างตอนนี้เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากได้สว่างมากก็ปรับหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดถึงไฟของเขาเนี่ยจะให้มาที่ ยี่สิบ วัตต์ ถือว่ามีความสว่างที่เพียงพอแล้วในการใช้งานในลักษณะนี้ เพราะการจัดไฟที่สร้างแสงเงาบนฉากหลังแบบนี้ ปกติเราก็จะใช้ในบรรยากาศ mood tone cinematic แบบหน้าสว่างหลังมืดแบบนี้ เพราะฉะนั้นไฟที่ต้องการบน background ก็ไม่จำเป็นต้องสว่างสูงมากนัก อีกอย่างหนึ่งครับ dimmer ที่หมุนได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มในตัว ถ้าเราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการสลับเปลี่ยนไปอีกโหมดหนึ่งเพื่อปรับอุณหภูมิแสงได้ เราสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือปรับลดค่าเคลวินได้นะครับ ให้เป็นแสงสีส้มอุณหภูมิตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน และปรับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ห้าพันห้าร้อย เคลวิน เป็นแสงสีขาว และเลยขึ้นไปยัง หกพันห้าร้อย ให้อมฟ้านิดๆนะครับ เป็นแสงฟลูออเรสเซนต์ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ในตัวเลย ว้าวมากๆ ลองคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นโหมดเอฟเฟกต์ที่สามารถปรับได้ถึง สิบสอง เอฟเฟกต์ ก็ลองหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหลายเอฟเฟกต์ มันก็จะเป็นการกระพริบในจังหวะต่างๆที่ต่างกัน เพื่อจำลองสถานการณ์ อาจจะเอาไปใช้ในฉากหนังหรือใน เอ็ม วี ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกแผ่น global รูปหน้าต่างหรือที่มันมีความเข้ากันเนี่ย มันก็อาจจะสามารถใช้งานแล้ว work ก็ได้นะ หน้าจอของเขาก็จะมีตัวเลขที่บอกชัดเจนนะครับ ระหว่างความสว่างและค่าอุณหภูมิแสง แถมยังบอกระดับแบตเตอรี่ด้วยที่มีทั้งหมด สี่ ก้อน ตรงนี้ทำให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเราต้องการที่จะปิดไฟเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไปเลยสักสองวิไฟก็จะปิด ถ้าจะเปิดก็แค่หมุน dimmer ตรงนี้ ก็จะเปิดขึ้นมาใหม่ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับ สำหรับใครที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานผ่านแอปของเขาได้นะครับ ชื่อว่าแอป eLink E L I N K เติม S นะครับโหลดเสร็จก็กดเข้าไปใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ที่หน้าแรกเนี่ยเขาก็จะขึ้นโชว์ device ที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ เขาจะเชื่อมให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดติ๊กเลือกเข้าไปนะครับ ว่าเราต้องการควบคุมไฟตัวไหน ซึ่งสามารถที่จะ sync ไฟรวมกันได้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยไอเปิดไฟ เอส ยี่สิบ ทั้งหมด สาม ตัวบน background ลายที่เป็นริ้วแสงตรงเนี้ยเป็นตัวที่ หนึ่ง วงกลมตรงนี้เป็นตัวที่ สอง และลายหน้าต่างตรงนี้เป็นตัวที่ สาม นะ ซึ่งไอเนี่ยกำลังกรุ๊ปรวมพร้อมกัน สาม ตัวนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม All Device ข้างล่าง แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมเปิดปิดผ่านหน้าจอหน้าเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรากดไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะปรับอุณหภูมิแสงนะครับ เป็นสีออกส้มๆอย่างเงี้ย ก็สามารถปรับได้เลย เขาก็เปลี่ยนให้แบบเรียลไทม์ อันนี้เป็นความว้าวในแอปของแบรนด์ ZSYB นะครับ ที่เป็นแอปเดียวแล้วควบคุมไฟได้ทุกรุ่นในแบรนด์ ZSYB นี้เลย ไม่ใช่เฉพาะ เอส ยี่สิบ เท่านั้น หรือการปรับเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมีหน้าเมนูที่ด้านบนกดเข้าไป แล้วเราก็จะมีรูปเอฟเฟกต์ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถกดไปที่เอฟเฟกต์นั้นๆได้เลย อย่างเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ปาปารัสซี่เหมือนแฟลชถ่ายรูป เขาก็จะกระพริบอย่างนี้ ลองดูโหมด Lighting อันนี้เป็นโหมดฟ้าผ่า เขาก็จะสุ่ม สุ่มในการฟ้าผ่า ลองปรับความสว่างของเอฟเฟกต์ได้อีก อ่า สามารถปรับความถี่ของฟ้าผ่าได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราปรับเล่นเอฟเฟกต์ที่ไฟเนี่ยอาจจะปรับได้ไม่ละเอียด แต่ถ้าเกิดใช้งานผ่านแอปเนี่ยจะปรับได้ละเอียดเลย ทั้งเรื่องของความสว่าง อุณหภูมิแสง แล้วก็ frequency นะครับ ความถี่ในการเกิดเอฟเฟกต์ก็สามารถปรับได้ เอฟเฟกต์ fire นะครับ เหมือนเปลวไฟ ปุ๊บ เอฟเฟกต์ทีวี เหมือนไฟจากทีวีนะครับ ที่แบบกระพริบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ Bad Bulb หลอดไฟเสีย Pulsing เอฟเฟกต์เชื่อมเชื่อมเหล็ก มันก็มีให้เล่น สิบสอง แบบครับ อ่ะ หลักๆก็น่าจะใช้ในโหมดหน้าแรก เป็นการปรับแสงปรับอุณหภูมิเปิดปิดไฟธรรมดาทั่วไปนี่แหละ อันนี้ก็น่าจะใช้กันบ่อยที่สุดนะครับ ถ้าพูดถึงการนำไปประยุกต์ใช้งานเนี่ยว่าเอาไปใช้งานลักษณะไหนได้บ้าง ต้องบอกเลยว่าแทบจะเอาไปใช้ได้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องรีวิวสินค้าหรือเล่าเรื่องแบบนี้ ก็เอาไปตกแต่งบน background ได้ หรือจะถ่ายสินค้านะครับ แล้วก็สามารถนำตัวเนี้ยไปเป็นลูกเล่นแต่งแสงได้ ให้เป็นแสงลวดลายต่างๆ อาจจะเลือก gobo รูปหน้าต่างก็ได้ให้เป็นแสงพาดเข้ามาให้เหมือนกับธรรมชาติ เพิ่มกิมมิคในการถ่ายรูปสินค้าหรือถ่ายวิดีโอได้อีก หรือจะเอาไปถ่าย portrait แนวแฟชั่นเนี่ยก็สามารถทำได้ อาจจะไม่ต้องใส่แผ่น gobo เลยก็ได้ ให้เป็นกลมๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ ให้แสงเนี่ยมาตกบนหน้าของเราแบบเนี้ยเราก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบเท่ๆแบบนี้ได้ไหมถ่ายรูปได้แล้ว เรายังสามารถปรับองศาปรับอุณหภูมิให้มันสวยกว่านี้ได้อีกนะครับ หรือจะใช้กับแผ่น gobo เนี่ยเพื่อสร้างลวดลายในการถ่าย portrait ก็สามารถทำได้ จะยิงตรงไปที่ผนังสีขาว หรือจะใช้งานร่วมกับฉากกระดาษ rainbow ก็ทำได้ และที่เห็นว่าใช้กันบ่อยมากที่สุดเลยก็คือเวลาถ่ายหนังหรือถ่าย เอ็ม วี เราเอา projector lens ลักษณะนี้เนี่ยไปตกแต่ง background อย่างงานล่าสุดที่ไอไปถ่าย เอ็ม วี เพลงเนี่ยไอก็ได้ใช้ projector lens เช่นกัน แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันในฉากที่มันอาจจะมืดหน่อย gobo สิบห้า ลายตัวนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายแล้ว ข้อจำกัดเล็กๆสำหรับ เอส ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่กำลังไฟ ยี่สิบ วัตต์ ถ้าเราอยากจะให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนหน่อย อาจจะต้องจัดแสงให้ background เนี่ยมีความมืดลงนิดนึง ซึ่ง key light หรือ fill light ที่ยิงแสงหลักด้านหน้าเนี่ยอาจจะต้องติดตัว grid หรือรังผึ้งนะ เพื่อ scope แสงมาที่เฉพาะตัวแบบเท่านั้น อย่าไปรบกวนกระทบที่ background เพื่อให้การยิง projector lens บนฉากหลังเนี่ยเกิดผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากขึ้น อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการภาพผลลัพธ์ที่มันใหญ่เราต้องถอยไฟออกไปห่างๆใช่ไหมผลกระทบที่ได้ก็คือแสงเนี่ยจะมีความอ่อนลง ซึ่งเราก็ต้อง balance ดูให้ดีนะครับว่าความสว่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเพียงพอหรือไม่ บางทีเราอาจจะต้องยอมใช้ให้ลวดลายเนี่ยมันเล็กลงกว่าที่เราต้องการครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดที่เรายอมรับได้ แต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่า เอส ยี่สิบ โปรเจคเตอร์ตัวเนี้ยมันเล็กเกินไป มันไม่เพียงพอเราอยากจะจริงจังหรือให้แสงที่มันสว่างชัดกว่านี้ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับของ ZSYB เหมือนกันที่เป็นโปรเจคเตอร์ที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็สามารถต่อใช้ร่วมกับไฟทุกประเภทเลย เราสามารถนำไฟ สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์เนี่ยมาต่อใช้ร่วมกันได้ แน่นอนครับว่าแบบนั้นเนี่ยแสงก็จะสว่างพุ่งแบบแรงมากๆ ถ้าใครต้องการจริงจังแบบนั้นก็จะใช้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ ZSYB ราคาถูกเหมือนกัน แบรนด์นี้เนี่ยมีแต่ของคุ้มนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปไอจะขอสัมภาษณ์น้องใหม่นิดนึงนะครับ พอดีวันนี้มีน้องฝึกงานเข้ามา เชิญทางนี้เลย
สวัสดีครับชื่อบลูครับ
โอเคครับ อันนี้เป็นน้องตากล้องมาฝึกงานนะครับ พี่ไออยากถามความคิดเห็นของน้องบูนิดนึงว่าเฮ้ยไอเทมตัวเนี้ยมองว่าเป็นไงบ้าง
คุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่เหมาะกับสายคนที่ชอบไปถ่ายคนเดียวไม่ก็เป็นกองเล็กๆพกพาแบบสะดวกสบาย
อืม อืม
ราคามันถูกมากเลยเพราะว่าปกติที่เจอมาก็คือแบบ
ถูก
เป็นหมื่นขึ้นแบบหมื่นหลายหมื่นด้วย
เออ ตัวนี้ตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์ครับพี่
อย่างที่พี่ไอบอกไปว่ามันสามารถเอาไปตกแต่ง background ในการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์หรือทำ เอ็ม วี ทำหนังสั้นอะไรพวกเนี้ยได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ได้เอาไปใช้เนี่ยก็คือส่อง ส่องเพชร คือในการจะถ่ายเพชรเนี่ยมันจะอาศัยแสงแข็งเนอะ แล้วก็ต้องควบคุมแสงได้ ซึ่งไฟตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์มาก แล้วก็หาตัวเทียบได้ยาก อีกอย่างหนึ่งที่เอาไปใช้ได้คืออะไรรู้ไหม
ครับ
เอาไปเป็นไฟฉาย
อ๋ออ๋อ
เวลาเข้าป่าได้อะ
ไม่ไม่ไม่ลองไม่รู้พี่ต้องไปลองต้องไปลอง
ไม่ลองไม่รู้นะ เออต้องลองไปเข้าป่าไปถ่ายรายการล่าท้าผีไปไหม
ได้พี่ผมเป็นตากล้องให้ผมเป็นตากล้องให้
เปิดตากล้องให้สำหรับใครที่สนใจตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ เอส ยี่สิบ ของ ZSYB ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ